นะครับพี่น้อง อ๋อ สวัสดีครับ นี่ก็ขอบคุณคุณเพ็ญนะครับ ก็รู้สึกว่าอยู่เยอรมันหรือว่าเป็นของเมืองไทยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่ส่งของ ส่งเสื้อผ้ามาให้พวกเรานะครับ ตัวไหนใส่ได้ ตัวไหนใครใส่ได้ มนก็จะแบ่งปันในทีมงานยูทูบของมนนะครับ นี่เสื้อผ้ามีเยอะแยะ นี่นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอให้คุณเพ็ญเฮงๆ รวยๆ สวยๆ ตลอดไปครับ แล้วก็จะมีปลาแห้งด้วยนะครับ ของคุณเพ็ญ ปลาแห้ง เสื้อผ้านะครับ น้ำปูนี่ก็คือของแฟนมนเองนะครับ ใส่ร่วมกันมา แล้วก็จะมีกะปิ นี่ฮะ แฟนมนส่งมาให้โคราชนะครับ แล้วก็จะมีปลาร้าสับ นี่ ปลาร้าสับ แกะถุงลูกเกียง ปลาร้าสับ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ก็โฟมล้างหน้า <laughs> ฮะ กลัวแฟนไม่หล่อเลยเนาะ ซื้อโฟมล้างหน้ามาให้ด้วยนะครับ นี่ ของฝากจากแฟน แล้วก็จากคุณเพ็ญนะครับ อันนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ยาแก้ปวดนะครับ แล้วก็เสื้อกล้าม แล้วก็กางเกงสองตัวนะครับ สเปรย์ อันนี้ของแฟนมนส่งมานะฮะ อันนี้ก็ของคุณเพ็ญนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ส่งมาให้มนจริงๆ นะครับเนาะ ปลาร้าด้วย แล้วก็มี มนไม่รู้ว่าปลาร้าเนี่ยเป็นของคุณเพ็ญหรือว่าของอะไรนะครับ น่าจะเป็นของคุณเพ็ญ ของคุณเพ็ญ แล้วก็มีปลาแห้งนะครับ ตอนนี้มนก็จะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือเราก็จะไปกินข้าวกันต่อนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ คุณเพ็ญครับ แล้วว่านั่นฮะ น้องลื่นค่ะนะ ขอบคุณค่ะนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ อันไหนที่ใครใส่ได้มนก็เอาแจกให้เขานะครับ เดี๋ยวเหลือน้องเปานะฮะ อยู่ในลุกเนี่ยนะฮะ น้องเปา แล้วก็ที่เหลือก็น้องลื่นเขาจะไล่สามชุดนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็น้องเปาด้วย แล้วก็อันที่ยังใส่ไม่ได้ หรือว่าอะไรมนก็จะเอาไปให้คนที่ใส่ได้เนี่ยฮะ น้องเปา กะใส่ด้วย น้องมา มาทางไหนดู นั่นแหละ อ่ะ กะหิ้มให้เปากันดู นี่นะครับ ขอบคุณคุณเพ็ญจากเยอรมันนะครับนะ แต่ว่าอันคนไหนที่มันยังไม่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เดี๋ยวมนจะถ่ายให้ดู เพราะว่ามันใส่เป็นชุดวัยรุ่นนะครับเนาะ ดู <laughs> ดีใจไหม ดีใจไหม လွင်ႈသူၸူမ်းမႃးၼႆဝႃႈ ดีใจ ดีใจค่ะ ၼႆလႄႈ ดีใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ၼႆ ၵူႈၵေႃႉတူၺ်းလူး။
ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละนะครับ ส่วนที่เหลือมันก็จะเอาเก็บไว้ให้คนที่ยังไม่มา หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อย่านิดๆ เล็กนิดๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ เดี๋ยว อันของน้องมนต์ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ของน้องลื่นเขาก็จะเก็บ เพราะว่าของสาวเกียงเขาเนี่ยยังใส่ ยังรวมอยู่นะครับเนาะ บางตัวนี่ฮะ แล้วก็ของน้องลื่นเขาเก็บไว้อะฮะ เขาเก็บไว้ของเขาตรงนั้นนะครับ โอเค มนก็จะถ่ายให้พี่น้องดูแบบนี้เลยนะครับเนาะ ก็ได้ แล้วก็จะทำอะไรกินกันนะเด็กๆ ที่นี่ น้องป้อจะกินก็หังห้า น่าจะใส่ชุดใหม่ที่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็จะทำอะไรนะ จะทำส้มตำนะครับ แล้วก็ย่างข้อไก่นะครับ จะย่างข้อไก่ให้เขากินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ น้องลื่นน่ะใส่ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าไส้มันพอดีเลย